สวัสดีครับ
ดีครับ
กรีนยังเป็นคนที่ ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับแต่ว่าอารันเหนื่อยแทนจริงๆดูกรีนขยันเกินไปหรือเปล่า
คงไม่เกินไปหรอกเพราะว่ากินว่ามันมีอะไรที่เราต้องพัฒนาแบบคือกินก็ยังทำไม่ได้ในหลายอย่างครูก็คอมเมนต์มาแบบหลายอย่างก็อยากจะทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็พยายามอยู่ยังไม่รู้ว่าจะดีหรือยังครับ
ดีครับเอาใจช่วยอยู่เพราะเห็นขยันเหลือเกินเดี๋ยวซ้อมเดี๋ยวซ้อม <laughs> ตลอดเวลาเลยนะครับก็ดีการขยันอย่างนี้ทีนี้เราลองเปรียบเทียบดูว่าการที่เราได้เข้าไปอยู่ในบ้าน
ครับ
True AF จริงๆเนี่ย
ครับผม
กับที่เมื่อก่อนนี้เรานั่งดูทีวีดูเขาสอนกันมันมีอะไรที่แตกต่างผิดแผกกันบ้างไหม
ครับ โอ้แต่ก่อนเราดูเราก็ความจริงกินก็ว่ากินอินนะฮะแต่ว่า พอมาได้อยู่จริงๆมันเหมือนกับว่าแบบ มันได้เรียนรู้โดยตรงนะครับเราไม่ต้องเรียนรู้จากทีวีนะฮะเข้ามาตรงนี้แบบครูก็พูดกับเราแล้วเรามีปัญหาอะไรเราก็สามารถปรึกษากับครูได้โดยตรงแบบ คิดว่ามันช่วยในเรื่องของ ที่มันไวกว่าในการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับผม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็
ครับผม
ก็ขอให้ รับคำแนะนำและคำสอนจากครูให้ได้มากที่สุดนะครับครับพร้อมนะครับ
ครับผม ครับผม
โชว์เลยครับ V8 Green ครับ
จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไปเป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวาน หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้ หนักใจ ตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป ห่างกันไปให้ไกลมันยังดีกว่า คนที่รัก ร้างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รักใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา นานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไปไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ เจ็บปวดเสมอ ที่ต้องเจอกัน เอ่ยปากต่อกัน เหมือนคนใหม่ จำใจแสดงแกล้งทำกันไป ยังไม่ค่อยเต็มใจยังกับคนไม่เคยรักกัน คนที่รักร้างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไปไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ ต้องเจอกับสายตาเย็นชา กันอยู่
Green V8 ครับ
ขอบคุณครับ
เชิญคุณปอนครับ
Green ครับ
ครับผม
สิ่งที่พี่อยากจะคอมเมนต์ก็คือว่าตอนนี้เวลาที่มันอยู่บนเวทีเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่ามันนิ่งมากเหลือเกิน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงช้าเนี่ยนะครับ พี่ว่า Green พี่แนะนำว่าลองใช้จินตนาการว่าเราจะทำอะไรดีบนเวทีเนี่ยเพื่อจะทำให้มันไม่นิ่งขนาดนี้ให้คนดูเนี่ยเขารู้สึกว่า ไปกับเพลงกับสิ่งที่เรากำลังสื่อสาร พอถึงช่วงเวลาที่เราไม่ได้ร้องเป็นดนตรีโซโล่เนี่ยมันน่าจะจินตนาการว่าเราจะทำอะไรตรงนั้นมากกว่าจะยืนนิ่งๆนะครับ ส่วนเรื่องการร้องเนี่ยเท่าที่พี่ฟังเนี่ย Green สามารถจะร้อง vibrate หรือลูกคอเนี่ยได้พี่ว่าแต่ว่ายังใช้น้อยนะครับพี่ว่าอันนี้ไปพัฒนาตรงนี้จะทำให้เรามีสีสันในการร้องเพลงมากขึ้นนะครับฝากไว้ครับ
ขอบคุณครับ
คุณเป็ดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Green คะตอน Green ยืนอยู่หน้า stand ใช่ไหมครูก็คิดว่าเดี๋ยว Green ต้องมีอะไรแน่ๆเลย พอร้องร้องไปสักช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง Green ก็ยังไม่มีอะไร พอรอร้องไปอีกสักแป๊บหนึ่ง Green ก็ยังไม่มีอะไรอีก เอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่เขาจะมี เมื่อไหร่เขาจะมีให้เรา อ๋อ ครูเห็นละ มีตอน Green เดินออกมาจากตรงแคทวอล์กอะ Green มีการเดินแล้วทิ้งสะโพก <laughs> ครูชอบมาก ครูรู้สึกว่าเป็นร็อกที่แบบว่า เออ แล้วครูไม่เห็นเลยว่า Green จะใช้ครูคือ ไม่รู้ Green จะเอามือไปไว้ตรงไหนอะนึกออกปะ เพลงนี้มันเหมือนกับว่าตากรีนอะยังมันแบบ มันเย็นชากันอยู่ ตากรีนแบบเย็นชามาก มันไม่มีอารมณ์อะไรในเพลงเลย แต่ครูชอบที่ Green เดินลงมานะคะ เราไปดูเทปดูเดินทิ้งทิ้งทิ้งอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
คุณไก่เชิญครับ
ครับผม เรื่องเดินพี่ยกให้ครูเป็ดไปนะครับ <laughs> ของพี่เรื่องร้องแล้วกันเรื่องของ เสียงร้องของเรานะครับ Green ดีมีพื้นฐานที่ดีมีการใช้เสียงได้ตอนนี้พี่มองเห็นนักร้องอยู่บนเวทีแต่พี่ไม่เห็นศิลปิน นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของขั้นสูงเหมือนกันคือเมื่อมีทักษะการเรียบร้อยแล้วพี่จะเน้นเรื่องอารมณ์เป็นหลักนะครับ พี่สังเกตว่าเวลาที่เราร้องเนี่ยตาลอยคือไม่ได้คิด มันเหมือนมีเกราะ อะไรบางอย่างอยู่นะครับหรือว่าคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้เอ๊ะทำไมเก๊กพี่ก็ดูทำไมเก๊กจังเลยมันเหมือนกับเก๊กตลอดเวลา แล้ววันนี้ตอนก่อนมาพอดีเปิดมาเห็นกำลังนั่งกันอยู่ในห้องกับเพื่อนร้องเพลงเล่นกันโอ้โหท่าเยอะมากเลยหลับตา feel สุดขีด และตรงนั้นหายไปไหน ทำไมไม่เอาขึ้นมาใช้ครับนั่นตัวตนเราหรือเปล่าเราชอบ R&B ชอบโซลใช่ไหม ทำไมไม่มีอยู่ ในเพลงเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตนของเราเอาออกมาสิเท่านั้นเองพี่อยากดูนะครับโชคดีครับกรีน
ขอบคุณครับ
เชียร์ Green โหวต V8 ครับ